บทที่ยี่สิบเจ็ด คุณค่าสุดแสนแพง ขุมกำลังของเท้งป่วยเล้งครั้งนี้ไม่ใช่รูปรัดดูแคลนได้ ด้านจำนวนมีมากถึงสิบคน ด้านพลังการฝึกปรือล้วนมีฝีมือเป็นอันดับหนึ่งได้เต็มภาคภูมิ เจ้ามังกรโง่เท้งป่วยเล้งมีเกียรติภูมิกระเดืองเรื่องแผ่นดินเกียมตังเกียมน้ำเกียมปักทั้งสามสามีภรรยาทั้งสามคู่ฝ่ายสามีเป็นศิษย์รักของลีม่อหุนแต่ฝ่ายภรรยายิ่งเข้มแข็งกว่า ลีเกียมป่วยแม้อายุเยาว์วัยแต่ติดตามรับใช้กระบี่เทพเจ้าลีม่อหุนนานปีกว่าเกียมตังจึงได้รับการถ่ายทอดมากกว่าอาจมีพลังฝีมือเข้มแข็งกว่าก็ได้ แต่ที่ร้ายกาจที่สุดคือแชแชกับลีซิว แชแชไม่ด้อยกว่าลีซิวเล็กน้อยสังเกตดูแล้วนางอาจยังซ่อนเร้นกะไลไว้ก็ได้ส่วนลีซิวนั้นมีพลังฝีมือที่เหนือกว่าลีม่อหุนผู้เป็นบิดาเมื่อครากระโนนมันฝึกเจ็ดชั้นแรกของกระบี่เทพเจ้าเก้าชั้นจนแคล่วคล่องขึ้นใจชั้นที่แปดนามอัศนีสถานฟ้าชั้นเก้าก็มีความสำเร็จหลายส่วนแล้ว เคยทดสอบอานุภาพที่เลอเลิศนี้มาครั้งแทบปลิดชีวิตแป้งเงินหัวเย็นไปอย่างง่ายได้ด้วยกำลังที่เข้มแข็งคมนี้จะทำลายสำนักใดๆในยุทธจักรยุคปัจจุบันนับว่าง่ายได้เหลือเฟือแล้วแต่เมื่อมาประจันกับคฤหาสน์เร้นลับในป่าลึกนี้กลับคล้ายเดินเลียบอยู่ริมปากเหว เหาะย่างบนน้ำแข็งเปราะบางรวมทั้งเท้งป่วยเล็งที่มีประสบการณ์โชคโชนชำนาญที่สุดหลีซิวที่มีพลังฝีมือสูงที่สุดต่างยังไม่กล้าชะล่าใจแม้สักน้อยนิดได้สาเหตุมีอยู่สามประการคือ หนึ่ง ประมุขผู้มีอำนาจของคฤหาสน์เร้นลับนี้ลึกลับเกินไปกระทั่งเทงป่วยเล้งที่มีความรอบรู้กว้างขวางครำโลกโชกโชนเค้นสมองครุ่นคิดมาหลายวันยังไม่มีปัญญายังประวัติความเป็นมาของฝ่ายตรงข้ามได้สักน้อยนิด สอง ความใหญ่โตโอฬารของคฤหาสน์เร้นลับนี้ภูมิฐานยิ่งนักเปรียบกับสิ่งเกียมสัวจึงของลี้มอหุนในครั้งอดีตซึ่งเกียมสัวจึงก็คล้ายเป็นกระท่อมเล็กๆในหมู่บ้านเล็กๆเท่านั้น สาม ในบรรดาบริวารของประมุขคฤหาสน์เร้นลับนี้มีทูตชั้นพิเศษอยู่สองคนคือ อึ้งกิมหูยินกับแป้งเงินหูยินพวกเกียมตังสามเฮียตีเคยเห็นชมหน้าแท้จริงของอึ้งกิมหูยินมาต่างยืนยัน ได้แน่แก่ใจนางคือมารดาผู้ให้กำเนิดลีซิวส่วนลีซิวก็เคยใช้กระบี่คู่มือฟันหน้ากากของแป้งเงินหูยินแตกออกสองเสียงเห็นชมหน้าแท้จริงของนาง มีความคล้ายคลึงกับแชแชยิ่งนัก มีศักดิ์ที่พิเศษทั้งสองคนนี้ลีซิวกับแชแชที่เป็นบุตรธิดาเทงป่วยเล้งที่เป็นสามีเมื่อต้องลงสนามต่อสู้กัน ตั้งต้องมีความรู้สึกลำบากยากใจไม่สามารถตัดสินใจลงมือในระดับไหน ยุ่งยากแม้ยุ่งยากถึงที่สุดแต่อย่างไรเมื่อเกาทันหนาวสุดลาแล้วย่อมต้องยิงออกไปหนึ่งเป็นเวลากลางวันสองเพราะฝ่ายตรงข้ามภูมิฐานเกินไปฝ่ายตนย่อมไม่อาจลับๆหล่อๆเทงป่วยเล้งจึงลอบบอกความในใจแล้วสาวเท้าเดินนำหน้ามุ่งตรงไปที่ซุ้มประตูในมารยาทของการมาเยี่ยมโดยเปิดเผยในขณะที่ทั้งสิบคนเพิ่งย่างเหยียบถึงหน้าซุ้มประตูมีเสียงระฆังดังติดต่อตามกันมาอย่างไม่คาดหมายด้านหลังซุ้มประตูเป็นลานกว้างใหญ่สองฝากข้างสร้างตึกรามหอห้องส่วนที่ด้านตรงเป็นตึกใหญ่สวยงามภูมิฐานพร้อมกับเสียงระฆัง ประตูของตึกใหญ่เปิดออกช้าๆมีคนสองแถวเดินเรียงรายมา ก่อนนี้บรรดาศัตรูที่พวกเกี้ยมตังเคยเผชิญมาส่วนมากสวมอาภรณ์รัดกุมสีเขียวแต่วันนี้เปลี่ยนโดยสิ้นเชิงสิบคนทางซ้ายมือล้วนเป็นอาภรณ์สีทองสิบคนทางขวามือล้วนเป็นอาภรณ์สีเงินเสื้อผ้าที่สวมใส่ไม่ผิดกับอึ้งกิมฮูยินแป้งเงินฮูยินเลยเพียงไม่มีหน้ากากทองคำกับเงินบริสุทธิ์ที่ปิดโฉมหน้าไว้เท่านั้น ในมือของพวกอาภรณ์สีทองกับสีเงินไม่มีอาวุธอื่นล้วนเป็นกระบี่ยาวทั้งสิ้นผู้เดินตามหลังมือกระบี่อาภรณ์สีเงินสีทองทั้งสองแถวมาเป็นคนสวมเสื้อยาวอาภรณ์สีเงินกับสีทองและยังมีหน้ากากเงินกับหน้ากากทองปิดโฉมหน้าไว้ด้วยแม้ดูจากฝีเท้าทราบว่าทั้งสองคนนี้เป็นสตรีแต่ในสายตาเท้งป่วยเล็งกลับรู้สึกออกว่าอากับกริยาของพวกนางผิดแปลกไปบ้างมีคล้ายคล้ายกับที่เคยประมือมานั่นคืออึ้งกิมหูยินกับแป้งเงินหูยินที่ทางฝ่ายตนมีความกลิ่งเกรงกังวลอย่างยิ่งในมือของสตรีที่สวมอาภรณ์สีเงินสีทอง ประคองป้ายขวางที่ยาวร่วมสองวา บนป้ายมีอักษรคฤหาสน์เทพกระบี่บูรพาสี่ตัว ผู้ปรากฏตัวคนสุดท้ายอาภรณ์ของมันถึงกับทางด้านซ้ายสีทองด้านขวาสีเงิน ส่วนหน้ากากของมันทางซ้ายเป็นเงินขวาเป็นทองดูแล้วพิกลพิสดารสะดุดตาอย่างยิ่งผู้สวมอาภรณ์สีเงินสีทองพอพ้นประตูก็หันไปคารวะทางทิศปัจฉิมจากนั้นส่งเสียงก้องกังวานขึ้นป้าย สตรีสีเงินกับสีทองพอได้ยินคำสั่งพากันทะยานร่าง ปักป้ายคฤหาสน์เทพกระบี่บูรพาลอยตัวจากพื้นหลายวาตั้งไปบนฐานรองป้ายที่ตระเตรียมตอกตรึงไว้บนขอบประตูห้องโถงอย่างง่ายดายน้ำหนักของป้ายขวางยาวร่วมสองวานี้ต้องมากกว่าหนึ่งพันชั่งแน่นอนสตรีสองนางสามารถพากันลอยตัวขึ้นจากนั้นดุดกับไร้น้ำหนักจนสูงหลายวาพลังฝีมือระดับนี้นับว่ายากยิ่งจะพบเห็นในยุทธจักรจริงๆแต่เท่งป่วยเล้งคล้ายไม่ได้ตระหนกกับพลังฝีมือของสตรีอาภรณ์สีเงินสีทองเลยประกายตาที่แวววาวคร่ำโลกยังคงจับมองอักษรหรือหาเทพกระบี่บุรพาอย่างแน่วนิ่งคิ้วทั้งสองยิ่งนานยิ่งขมวดแนบแน่นกว่าเดิมเล้งจือสังเกตเลือดในออกนางเดินเข้ามาก้าวใหญ่กระซิบถามเทงป่วยเล้ง แล้วเอจือคล้ายดังมีความสนใจป้ายเป็นพิเศษหรือเทงป่วยเล้งไม่ได้ตอบคำถามเล้งจือกลับย้อนถามเล้งจือคำหนึ่งเป็นคำถามที่ประหลาดจนพิกลยิ่ง ไฉนในพวกลี้เล่าตีมีน้ำเกี้ยมตังเกี้ยมน้ำเกี้ยมปักเกี้ยมป่วยโดยไม่มีเกี้ยมใส่กระบี่ปัจฉิมสีทิศเพียงขาดปัจฉิมเป็นความหมายใดกันเพราะทิศปัจฉิมไม่มีกระบี่หรือหรือทิศปัจฉิมมียอดกระบี่ที่ฝีมือเลอเลิศเกินไปกระทั่งกระบี่เทพเจ้าหลีม่อหุนยังไม่กล้าตั้งนามกระบี่ปัจฉิมให้แก่พวกหลีเล่าตีเพื่อแสดงว่ามีความกริ่งเกรงต่อทิศปัจฉิมนี้หรือไรในบรรดาสามีภรรยาพวกเกี้ยมตังทั้งสามคู่นี้เล้งเจียมีภูมิปัญญาหลักแหลมที่สุดไว้พริปฏิภาณปราดเปรียวที่สุดแต่ยังถูกคำถามที่ไม่คาดหมายของเท่งป่วยเล้งถามจนงงงันไปแต่นางอย่างไรก็มีไหวพริบปฏิภาณที่สุดสูงเพียงงุนงงวูบก็เบือนสายตาไปที่ป้ายขวางเทพกระบี่บุรพาโทงโดยสีหน้าคล้ายพอจะเข้าใจในเมื่อมีคฤหาสน์เทพกระบี่บุรพาย่อมต้องมีคฤหาสน์เทพกระบี่ปัจฉิมจากการที่เล่าจู้หยินตั้งนามสีทิศเพียงขาดปัจฉิมด้วยความกริ่งเกรงมาคำนวณประมุขของคฤหาสน์เทพกระบี่บุรพาจะต้องเป็นคนมีอำนาจควบคุมคฤหาสน์นี้ และวิชากระบี่ของคนผู้นี้ย่อมจะต้องสูงส่งจนถึงระดับน่าสะพรึงกลัวแล้วเทงป่วยเล้งถอนใจกล่าวพวกเรามาประจวบเหมาะอย่างยิ่งทันพิธีเปิดป้ายของพวกมัน บรรดามือกระบี่อาภรณ์สีเงินสีทองทั้งยี่สิบคนนั้นต่างถือกระบี่โดยไม่มีอาวุธอื่นๆปะปนวันนี้น่ากลัวจะต้องมีการประลองกระบี่ที่ลำบากยากเข็ญเป็นแน่เกียมน้ำที่ยืนอยู่ข้างเคียงฟังจนเลิกคิ้วสูงชัน มีทันก้าวกระไรผู้สวมอาภรณ์สีเงินสีทองผสมกัน ตวาดดังก้องกังวานขึ้นก่อน จัดที่นั่ง พลันมีชายฉกรรจ์อาภรณ์เขียวกลุ่มใหญ่ยกโต๊ะเก้าอี้ออกมาจากห้องโถงตั้งไว้ทางทิศปัจจิมสามทิศบุรพาสิบแสดงว่าแยกที่นั่งของผู้เยาว์กับผู้เยือนไว้สวมอาภรณ์สองสีเดินไปยังเก้าอี้พนักสูงสามตัวที่อยู่ทางทิศปัจจิมสุดกายลงนั่งในตัวกลางแล้วชักชวนสตรีอาภรณ์สีเงินกับอาภรณ์สีทองเชิญท่านทูตทั้งสองเข้านั่งประจำที่สตรีทั้งสองย่อกายคารวะแล้วสุดกายนั่งลงทางซ้ายขวาของคนใส่เสื้อสองสีที่ประหลาดพิกล จวบจนบัดนี้ผู้สวมเสื้อสองสีจึงเบือนสายตามาที่พวกเล้งป่วยทั้งสิบคนส่งเสียงกังวานจำใส เลี้ยวตั้งขวงรับคำสั่งมาควบคุมคฤหาสน์เทพกระบี่บุรพา จนวันนี้จึงพอจะเรียบร้อยเข้าที ทำพิธีเปิดคฤหาสน์ตั้งป้ายในเมื่อเป็นพิธียิ่งใหญ่ย่อมต้องมีการชุมนุมอันครึกครื้นสหายแซ่เทงเมื่อการกระโน้นมีเกียรติภูมิครอบคลุมทะเลสาบโง่โอ นับเป็นบุคคลชั้นหนึ่งของยุทธจักรตงวนได้ในเมื่อให้เกียรติขุมพวกพ้องมาถึงจะกล้าเข้านั่งวิจารณ์กระบี่หรือไม่จบคำ ผายมือไปยังเก้าอี้ทั้งสิบตัวที่อยู่ทางทิศบุรพามิว่าวาจาหรือทีท่าล้วนบ่งบอกความยโสหังถึงขีดสุดทั้งสิ้นเทงปัวเล้งกำลังครุ่นคิดถึงชื่อแซ่เลี้ยวตั้งขวงคล้ายดังเคยได้ยินผู้คนเอ่ยถึงมาจึงไม่มีปฏิกิริยาใดแต่พวกสามีภรรยาของเกี้ยมตังสามคู่พร้อมทั้งลี่ซิ่วแช่แช่เกียมป่วยตั้งยืดอกเชิดหน้าเดินไปนั่งเก้าอี้พนักสูงอย่างโออาไม่พลันพรึงเหตุการณ์เป็นเช่นนี้แล้ว นึกออกหรือไม่ออกเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เทงป่วยเล้งจำต้องเดินไปนั่งทางหัวแถวที่พวกเกียมตังจงใจเหลือไว้ให้เพื่อแสดงว่าท่านเป็นผู้นำในการมาครานี้เมื่อเทงป่วยเล้งนั่งลงแล้ว ประสานมือให้แก่ผู้สวมเสื้อสองสีหน้ากากสองสีนามเลี้ยวตังควงพลางกล่าวเทงป่วยเล้งขอเรียนถามเลี้ยวจึงจู้จะวิจารณ์กระบี่ในวิธีใด หลิวตังควงตอบอย่างยโสโอหัง ในเมื่อสหายแซ่เทงมากันสิบคนก็ควรประลองหาผลแพ้ชนะกันในสิบรอบแต่หลิวตังควงขอบอกไว้ก่อน มือกระบี่เงินทองไม่เคยออมมือไว้ไมตรีหากพวกท่านสามารถได้ใช้พวกเราที่พ่ายแพ้ต้องไม่ยอมแบกหน้ารักษาชีวิตจะเชือดคอตายในลานการต่อสู้ทันทีเพียงวาจาลายประโยคนี้ก็บ่งชี้สภาพที่โชกเลือดหน้าสยดสยองมาแล้ว จบบทที่ยี่สิบเจ็ด